เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของการขึ้นราคารถร่วมขสมกนะครับซึ่งวันนี้ทุกท่านก็ทราบกันดีแล้วว่ารถร่วมขสมกนั้นมีการปรับขึ้นราคา1 บาทเป็นที่เรียบร้อยแต่ท่านผู้ชมครับนี่เป็นเพียงการปรับขึ้นระยะแรกเท่านั้นความหมายก็คือว่าถ้าตามหลักการแล้วจะต้องมีการปรับขึ้นด้วยกัน2 ครั้งนะครับเรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากนายพงษ์ไชยเกษมทวีศักดิ์รองปลัดกระทรวงคมนาคมบอกว่าตามหลักการที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมอนุมัติให้ขึ้นค่าโดยสารรถเมล์ทั้งระบบแล้วเนื่องจากว่าต้นทุนที่สูงขึ้นจากการขึ้นราคาก๊าซ NGV มีต่อเนื่องเพราะฉะนั้นจะมีการปรับราคาเป็น2ระยะระยะแรก1 บาทมีผลตั้งแต่วันนี้อันนี้เฉพาะรถร่วมขสมกนะครับส่วนระยะที่2ก็เป็นไปได้ว่าจะมีการอนุมัติให้ปรับขึ้นอีก1 บาทภายในเดือนมีนาคมโดยจะให้คณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกกลางนั้นตัดสินภายในสิ้นเดือนนี้ซึ่งก็จะทำให้รถร้อนเพิ่มเป็น10 บาทและรถปรับอากาศราคาเริ่มต้นที่13 บาทและสูงสุดที่25 บาทอย่างไรก็ตามครับอัตราดังกล่าวนั้นยังต่ำกว่าข้อเรียกร้องของสมาคมผู้ประกอบการรถร่วมขสมกที่ขอมาว่าต้องขึ้น3 บาทส่วนประชาชนก็บอกไม่เห็นด้วยนะครับที่จะปรับราคาขึ้นอีกโดยขอให้กระทรวงคมนาคมทบทวนเรื่องนี้ครับวันจะไปกระทบกับค่าครองชีพแต่ถ้าจำเป็นต้องขึ้นจริงก็ต้องปรับปรุงการบริการทั้งเรื่องการขับรถขับลารวมถึงความสะอาดของตัวรถร่วมด้วยขณะที่รถของขสมกนั้นยังไม่ปรับขึ้นราคานะครับเพราะขึ้นอยู่กับนโยบายของกระทรวงคมนาคมทุกวันนี้ขสมกเนี่ยแบกภาระขาดทุนวันละ12 ล้านบาทส่วนยอดหนี้ขาดทุนสะสมตั้งแต่ปี 2525 จนถึงปัจจุบันสะสมขาดทุนกว่า 90,000 ล้านบาทครับ